วันนี้เวลา 8:55 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซ็นทาราแกรนด์เซ็นทรัลพลาซ่าลาดพร้าวทรงเปิดงานวันสถาปนาครบรอบ 16 ปี สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสทน.ซึ่งจัดขึ้นภายใต้แนวคิดวันดีๆกับเทคโนโลยีนิวเคลียร์ One Fine Day with Nuclear Technology Better Solutions for the Bright Future โอกาสนี้ได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้สนับสนุนการใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีนิวเคลียร์จำนวน 8 รางวัล และได้พระราชทานรางวัลแก่ผู้ทรงคุณวุฒิที่มีคุณูปการต่อการดำเนินกิจกรรมของสถาบันจำนวน 3 คน จากนั้นได้ทอดพระเนตรนิทรรศการ 16 ปี สทน.ประกอบด้วย นิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี กับพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อกิจกรรมด้านนิวเคลียร์ในประเทศ นิทรรศการด้านเทคโนโลยีนิวเคลียร์ในงานโบราณคดี ใช้เทคนิคการถ่ายภาพด้วยรังสีและเทคนิคเชิงนิวเคลียร์ช่วยวิเคราะห์โครงสร้างภายในและองค์ประกอบธาตุโดยไม่ทำลายโบราณวัตถุซึ่งอาศัยการทะลุผ่านของรังสีเช่นเดียวกับการถ่ายภาพด้วยรังสี X ในโรงพยาบาล แต่การถ่ายภาพโครงสร้างภายในของวัตถุสามารถใช้ได้ทั้งรังสี X รังสีแกมมาและรังสีนิวตรอน ซึ่งมีหลักการคล้ายกันแต่ผลที่ได้ต่างกัน นิทรรศการด้านงานวิศวกรรมของสทน.เพื่อสนับสนุนกิจกรรมทางการแพทย์และสาธารณสุข แสดงอุปกรณ์และเครื่องมือที่ใช้วัดปริมาณรังสีเพื่อความปลอดภัยของบุคลากรที่ปฏิบัติงานในพื้นที่รังสีสูง และกิจกรรมที่อาจมีความเสี่ยงของการได้รับรังสีในปริมาณสูงนิทรรศการการส่งเสริมการเรียนรู้ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์ นิทรรศการดวงอาทิตย์ประดิษฐ์หรือโทคาแม็กเครื่องแรกของประเทศไทย ซึ่งสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเป็นประธานรับเครื่องโทคาแม็กจากสถาบันพลาสมาฟิสิกส์ประเทศจีนในปี 2561 ใช้สำหรับการศึกษาปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันเพื่อใช้เป็นพลังงานสะอาดแห่งอนาคตของประเทศไทย และนิทรรศการอาหารพื้นถิ่นไทย พัฒนาได้ด้วยการฉายรังสีเป็นเทคโนโลยีที่ไม่ใช้ความร้อน ไม่ทำให้ลักษณะทางกายภาพของอาหารเปลี่ยนแปลง ช่วยยกระดับคุณภาพผลิตภัณฑ์โดยองค์การอนามัยโลกรับรองแล้วว่าอาหารฉายรังสีปลอดภัย สถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 21 เมษายน 2549 มีภารกิจหลัก 5 ด้านได้แก่ วิจัยเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนิวเคลียร์และการประยุกต์ใช้ ให้บริการเทคโนโลยีนิวเคลียร์ ผลิตและให้บริการผลิตภัณฑ์ไอโซโทป รังสีและการจัดการกากกัมมันตรังสี ให้บริการทางวิชาการส่งเสริมสนับสนุนและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านวิทยาศาสตร์วิจัยการใช้ประโยชน์จากพลังงานนิวเคลียร์และสาขาอื่นที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนด้านความปลอดภัยทางนิวเคลียร์และรังสี การตรวจวัดปริมาณรังสีในสิ่งแวดล้อม และการป้องกันอันตรายจากรังสี ดำเนินงานด้านความปลอดภัยความมั่นคง และการพิทักษ์ความปลอดภัยทางนิวเคลียร์และรังสี สถาบันได้ร่วมมือกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชน 42 หน่วยงาน และหน่วยงานต่างประเทศ 15 หน่วยงาน เป็นการร่วมมือด้านบุคลากร พัฒนาทางวิชาการและแลกเปลี่ยนประสบการณ์นักวิจัยของสถาบัน ผลิตผลงานวิชาการนำเสนอในที่ประชุม และบทความวิจัยตีพิมพ์ ในวารสารวิชาการระดับนานาชาติมากกว่า 400 ผลงาน การปฏิบัติงานด้านวิจัยและบริการของสถาบันสามารถสร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจได้มากกว่า 16,000 ล้านบาทต่อปีปัจจุบันสถาบันกำลังพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านนิวเคลียร์ขนาดใหญ่ที่สำคัญ 2 โครงการได้แก่ การพัฒนาเครื่องไซโคลตรอนสำหรับผลิตเภสัชภัณฑ์รังสีทางการแพทย์ และห้องปฏิบัติการโทคาแมกเพื่อการพัฒนาเทคโนโลยีฟิวชั่น ทั้งสองโครงการคาดว่าจะแล้วเสร็จและเดินเครื่องได้ในปี 2566 เป็นเครื่องมือที่ใหญ่และทันสมัยที่สุดในภูมิภาคอาเซียน